จังหวัดหนองคาย ถวายเทียนพรรษาและเวียนเทียน ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นำทุกภาคส่วนในจังหวัดหนองคาย และพุทธศาสนิกชนชาวไทย ลาว ร่วมกันถวายเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน เครื่องไทยธรรม และเวียนเทียนรอบพระอุโบสถวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง วัดที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระไสย พระคู่บ้านคู่เมืองหนองคาย เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเทศกาลวันเข้าพรรษา เมื่อช่วงบ่ายวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย วัดที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระไสย พระคู่บ้านคู่เมืองหนองคาย พระพุทธรูปที่ประชาชนสองฝั่งโขงเลื่อมใสศรัทธา นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นำทุกภาคส่วนในจังหวัดหนองคาย และพุทธศาสนิกชนไทยลาว ร่วมพิธีถวายเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน เครื่องไทยธรรม เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษา โดยมีพระราชรัตนาลงกรณ์เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ภายหลังพิธีถวายเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน เครื่องไทยธรรม พระราชรัตนาลงกรณ์เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง ก็ได้นำเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ วัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง มีทุกภาคส่วนในจังหวัดหนองคาย และพุทธศาสนิกชนไทยลาว เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน
เทศกาลเข้าพรรษาเทศกาลเข้าพรรษา นะครับแล้วก็พระสงฆ์องค์สามเณรเยอะ นะครับก็จะไปเหยียบย่ำ ก้าวกล้าผลหมากรากไม้ของชาวบ้านก็เลยมีกำหนดให้มีการเข้าพรรษา